อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า แปดโมงกว่าของเสาร์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก ค่ะพี่น้อง มาเบิงแพะค่ะ มาเบิงแพะ แพะพันธุ์พื้นเมืองจ้า ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยค่ะเด้อหันมากก็ได้จ้า ไอตัวเล็กนะคะ เพิ่มสมาชิกมานะคะ ชื่อน้องอัลฟา ชื่อน้องอัลฟานะ แม่ตั้งให้นะ เอลซ่า เอลซ่า อัลฟา นะคะ ตัวผู้ ขึ้นโคมอย่างเดียวเลยค่ะ ติดสัดอย่างแรง ขึ้นโคมอย่างเดียวเลยพี่น้อง อ่า ฝากพี่น้องกดติดตามให้แน่เด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ <laughs> นี่สมาชิกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ คนนี้ น้องอันฟานะคะ สมาชิกใหม่นะคะ พ่อพันธุ์ก็เอิร์ธ อลิส คิตตัน น้องอันฟาเป็นลูกหนูเอลซ่าค่ะ น้องอันฟาเป็นลูกหนูเอลซ่าค่ะ นี่ตัวเล็กๆอยู่นี่ค่ะ <laughs> จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็น่าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ